อ่าวันนี้ก็จะมาแชร์ เกี่ยวกับการสร้างลิงก์ inbox Fanpage นะครับ ปัจจุบันก็คือ หน้าตา Facebook นี่ได้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ ทำให้การสร้างลิงก์ inbox เนี่ยนะครับ ก็ เปลี่ยนไปด้วยนะจะให้ดูภาพนะว่า Facebook ก่อนหน้านี้หน้าตาจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะแฟนเพจของเราเนี่ยครับสามารถสร้าง ชื่อผู้ใช้ได้คือบริเวณนี้ครับเรียกว่า ชื่อผู้ใช้นะครับ ซึ่ง ตรงชื่อผู้ใช้เนี่ยเราสามารถเอามาสร้างเป็นลิงก์ inbox ได้ นะครับ แต่ว่า ในเพจปัจจุบันนะครับก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นี่นะครับ ประมาณเดือนสักเดือนตุลาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ผมลองสร้างเพจใหม่แล้วปรากฏว่า ไอ้จุดที่เขาให้สร้างตรง ชื่อผู้ใช้เนี่ยมันไม่มีนะครับ เออทำให้มัน การสร้างลิงก์ inbox นี่ก็จะไม่เหมือนเดิมโอเคนะครับ เราก็ไปสร้างลิงก์ inbox กันเลยนะฮะ ให้เราไปที่โปรไฟล์แล้วก็เข้าไปยังเพจที่เรา ต้องการนะครับ ตอนนี้คือหน้าโปรไฟล์นะครับ การเข้าไปที่เพจเนี่ยก็เลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าจุดนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็เลือก เพจที่เราต้องที่จะคัดลอกลิงก์ inbox นะครับ ผมจะเลือกเพจที่เพิ่งสร้างมาใหม่นะครับ อตอนนี้ผมก็ได้คลิกเข้าไปที่เพจที่ผมต้องการ จะสร้างลิงก์ inbox แล้วนะครับ โอเค มาที่เพจนี้แล้วนะครับ ให้เราแตะไปที่โปรไฟล์ของเพจนะครับ ก็คือตรงนี้ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นให้เรา มาคลิกที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย ก็ ก็จะเจอนะฮะลิงก์เพจของเราแล้ว อ่านะครับ ซึ่ง Facebook เขาจะสร้างให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวเลข ตรงนี้นะครับ ให้เราคัดลอกลิงก์เลยนะครับ โอเค คัดลอกลิงก์เสร็จก็ ผมก็จะไปวางในไลน์ ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นไลน์ที่เป็นชื่อว่าไลน์ผมเองนะครับ เป็นไลน์กรุ๊ปที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูลเพื่อ เอ่อเรียบเรียงเนื้อหาต่างๆ ก่อนที่จะโพสต์ไป ในไลน์ใหญ่ๆนะครับเนาะคือตัวนี้มันจะเป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับ ตัวตัวที่เราคัดลอกมาเนี่ย นะครับ ถ้าเราจะสร้างลิงก์ inbox ให้เรา เอ่อกดวางใหม่ครับ ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้กดวางใหม่ แล้วให้เราลบ เอ่อตั้งแต่ประมาณนี้ฮะตรงเท่ากับเนี้ยนะครับ ตรงเท่ากับตรงนี้นะครับ ลบออก ก่อนเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ m จุดมี แล้วก็ slash นะครับ โอเค ตรงนี้ถึงจะเป็นลิงก์ inbox นะครับ อ่าโอเคนะครับผม จะกดลิงก์ที่ผมทำมาใหม่เมื่อกี้ครับตัวนี้ครับกดเข้าไป โอเคตอนนี้กลายเป็น ลิงก์ inbox นะครับเป็นข้อความทักทายแชทกันได้แล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เนาะสำเร็จนะครับ แต่ว่า ลิงก์ตัวนี้มันจะเป็น คือถ้าไม่ซีเรียสก็เอา m dot ตรงนี้เลยก็ได้ครับเป็นตัวเลขเลยก็ได้ แต่ถ้าเราอยากจะแปลงลิงก์ก็สามารถเอาลิงก์ตัวนี้ ไปแปลงใน Bitly ก็ได้นะครับผม ซึ่งถ้าแปลงใน Bitly ก็จะเป็นลิงก์ตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ฮะตัว ที่ผมแปลงมาแล้วเนาะ ครับผม อ่าโอเคนะครับสำหรับการสร้างลิงก์ inbox Fanpage ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ในใต้ YouTube นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ